ต้องขอ ชื่นชมในการปฏิบัติการเมื่อวานนี้นะครับ ที่พวกเราได้ ปฏิบัติ นะครับด้วยความรอบคอบนะครับ ในการปฏิบัติในการรักษากฎหมายที่มีกลุ่มชุมนุมในการพยายามปิดเส้นทางนะครับ แม้ว่า พวกเราบาง ก็ขอให้ ได้ภาคภูมิใจในภารกิจว่าเป็นภารกิจที่เราต้องดำเนินการนะครับ แล้วก็ตามผมก็อยากฝากไว้ว่า สถานการณ์อาจจะมีการรวมตัวกันอีกนะครับ และก็มีการปิดถนน มีการยั่วยุนะครับ เพื่อให้เราใช้มาตรการที่รุนแรงครับ ขอให้พวกเราได้ ตั้งนะครับ ตั้งจิตตั้งใจในการทำงาน ยึดหลักนะครับ ประการแรกนะครับ คือหลักกฎหมายนะครับสำคัญมากนะครับ เราต้องการปฏิบัติการนั้นต้อง สองครับ การปฏิบัติการในขั้นตอนต่างๆนั้น เบาไปหาหนักนะครับ กฎหมายแล้วมีขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ ประการที่3การฝึกฝนอย่างดีที่เราผ่านการมาที่ท่านวรพงศ์ไปดำเนินการเนี่ย ขอให้เราทุกคนพี่น้องได้มั่นใจในการปฏิบัติการตอนนี้นะครับทำไปเต็มความสามารถ เพื่อดูแลบ้านเมืองให้มีความ สงบและความปลอดภัย
ชุดนี้ชุดก่อกวนเดี๋ยวมันมืด ชุดจริงเรามา ที่ว่ามัน เพราะเมื่อคืนมันตี 4นะเดี๋ยวพอมันฟื้นเอาอยู่ คันนี้ของไอ้กุ๊กกุ๊กร้านบ้านไม้อะ